สวัสดีครับพี่ๆ อันนี้ก็มาพบกับป๊อบเงินโบราณนะครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่เหรียญอะไรครับผม เป็นเงินนะครับผม เป็นเหรียญดีบุก ของรัชกาลที่แปดนะครับ เป็นเหรียญ ตาคุดนะครับ เป็นเหรียญหัวโต นะครับ เป็นเหรียญตาคุดหัวโตนะครับ เป็นเหรียญตัวติด นะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์นะครับตัวนี้ สภาพตัวนี้ผ่านใช้มานะครับ ไม่ได้สวยมาก ราคาก็เล่นกันอยู่ประมาณ สี่ห้าร้อย เนาะ สภาพนี้ ถ้าเกิดสภาพที่ไม่ผ่านใช้งานก็อยู่ประมาณสัก ไม่ผ่านใช้งานเลยก็อยู่ประมาณเป็น ห้าพันถึงหมื่นเนาะ หลักหมื่นเลย สภาพนี้ก็เล่นกันหาก็ไม่ข้ามห้าร้อยหกร้อยนี่แหละ อยู่ที่คนขาย นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหัวโตหัวโตนะครับ เป็นรูปหน้าเด็ก รัชกาลที่แปดนะครับ นี่ครับ เขียนอยู่ตรงนี้เห็นไหม รัชกาลที่แปด เขียนตรงนี้เลย ตัวนี้ก็หายากนะครับ เป็นตัวติดนะครับ เป็นเนื้อดีบุกนะครับ เป็นเงิน เป็นเงินนี่แหละ เขาใช้ในรัชกาลที่แปด นะครับ เครื่องราชก็ถือว่าสวยอยู่นะ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ ก็แบ่งปันไป แต่ถ้าเกิดรับซื้อก็อยู่ประมาณสักสามสี่ร้อยรับได้สภาพเนี้ย สวยๆผมเคยขายไปประมาณ สามพันห้าร้อย สี่พัน นี่แหละ สวยๆนะ ถ้าเกิดไม่ผ่านใช้งานก็อีกแบบหนึ่งเนาะ ราคาก็จะสูง นี่ครับ เฟืองข้าง จะมีเฟืองข้างด้วยนะตัวเนี้ย อืม ใครที่ยังไม่รู้จักเนาะ ของปลอมก็มีเนาะ ระวังด้วยนะครับ ของปลอม ก็เหมือนของเก๊นั่นแหละ ของทำใหม่ นะครับ สภาพนี้ก็ว่าจะเปิดอยู่ครับ ไม่ได้สูงมาก ไม่งั้นก็ลงประมูลวันนี้นะครับ พี่ๆก็ติดตามได้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ช่วงนี้โดนปิดกั้นบ่อยมากเลยครับ เวลาปล่อยของก็ออกยากครับผม ปิดกั้น Facebook ปิดกั้นไป นะครับ ตาคุด ห้าสิบสตางค์นะครับ ห้าสิบสตางค์หัวโต สภาพค่อนข้างที่จะ พอใช้งานอยู่ ผ่านใช้มา ก็น่าเก็บครับผม สภาพนี้ ไม่ได้สวยมากแต่ก็ดีกว่าซื้อราคาสูงมากครับ ถ้าเกิดราคาสูงมากก็สำหรับนักสะสมเลยเนาะ ถ้าเกิด ไม่ใช่นักสะสมก็ซื้อแบบนี้ไปเก็บได้ครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาพามาชมเงินพระด้วงนะครับ ขนาดเล็กเนาะ ขนาดเฟืองเดี๋ยวผม ต่อจากคลิปนี้ไปเลยเนาะ นี่ครับ ก็ มาบอกไปเพียงเท่านี้นะครับ อัปเดตราคาล่าสุดนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับพี่ๆ สวัสดีครับ